กินไอศกรีมเข้าไปโอ๊ย ขนลุก สวัสดีจ้า วันนี้หวานกินข้าวเหนียวทุเรียน ไอศกรีมข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวมูน ทำกี่ทำกี่รอบก็ ไม่เคย ไม่เคยสำเร็จสักทีข้าวเหนียวมูน มันไม่มูนแหม ไม่รู้จะทำยังไงทำไม่เป็น อืมหอมหอม อุ้ยหนาวกินไอศกรีมไปหนาว อุ้ยเมื่อไหร่จะหยุดตกก็ไม่รู้ฝน ไปตกแถวบ้านเรานู่นนะ เห็นคนที่บ้านบ่นว่าร้อนกันจังเลยอืมฝนฝนจากเกาหลีใต้เนี่ยไปตกเลย <laughs> หนาวจริง สั่น อืม อืม <laughs> สั่น กะทิทุเรียนทำเอง ไอศกรีมซื้อ ข้าวเหนียวก็ทำเอง แต่ข้าวเหนียวจะไม่ตรงสูตร ทำข้าวเหนียวมูนไม่เป็น ทำแล้วแบบข้าวเหนียวมันไม่มัน มันเม็ดมันไม่แววอ่ะ ไม่รู้จะทำยังไง หนาว มานั่งกินข้างนอก อะไร ขนลุกแล้ว อร่อย